3 สิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนรีโนเวทหน้ากากอาคารค่ะ วันนี้ CEO Lisa มีความลับมาบอกคุณ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กับช่อง New One SIAM ของเราค่ะ วันนี้เราอยู่กับโปรเจกต์ของโรงเรียนอนุบาลธีรานุรักษ์ค่ะ อยู่บริเวณปากซอยบางแวก 16 ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนอาคารตรงหัวมุม ก็จะมีโซนสำหรับการทำหน้ากากอาคารเป็นตัว L นั่นเองค่ะ ที่นี่จะเป็นอาคาร 3 คูหาขนาดใหญ่ แล้วก็มีทั้งหมด 5 ชั้นนั่นเองนะคะ โดยเจ้าของคือดร.คมกริบนั่นเองนะคะ เจ้าของนะคะต้องการที่จะให้ตัวอาคารเนี่ยรับน้ำหนักวัสดุต่างๆเนี่ยซึ่งมีน้ำหนักเบา 2 ก็คือตัวอาคารต้องการให้ได้แผ่นลายมงคลที่สวยงามนะคะ ให้สอดคล้องกับการใช้งานค่ะ 3 นะคะ อยากจะได้โทนสีที่เรียบค่ะ และขนาดต้องการให้พอดีกับตัวของอาคารต่างๆ และก็มีการเก็บมุมต่างๆของรอบอาคารค่ะ ปัจจัยสำคัญก่อนรีโนเวทหน้ากากอาคารหนึ่งเลยนะคะ คุณต้องคำนึงถึงตัวอาคารโครงสร้างของคุณค่ะ ว่ามันสอดคล้องกับความต้องการของคุณยังไง คุณจึงต้องใช้ทีมผู้เชี่ยวชาญในการประเมินก่อนที่จะเลือกใช้วัสดุต่างๆ เข้าไปในตัวนี้นั่นเองค่ะ การทำหน้ากากอาคารเนี่ยเราจะแบ่งเป็น 3 อาคารด้วยรูปแบบที่ได้ทำการ consult ให้กับเจ้าของอาคารนั้นแล้วนะคะ จะติดด้วยอลูมิเนียมลายจำปีหลวงค่ะ และปกติมาตรฐานเนี่ยเราจะทำที่ไซส์เมตร20คูณ2เมตร40ค่ะ เมื่อมีการประชุมหน้างานเราจึงได้ทำ sizing พิเศษนั่นก็คือ 1 เมตรยาว 3 เมตร 38 นั่นเองนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับตัวอาคารของโรงเรียนธีรานุรักษ์นั่นเองนะคะ แต่ในโซนกลางเนี่ยจะติดเป็นไม้อระแนงอลูมิเนียมนั่นเองค่ะ ผลิตเป็นไซส์ยาวพิเศษถึง 6 เมตร 38 เซนด้วยกันนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่บริเวณด้านในของฟาซาดอาคารโรงเรียนอนุบาลธีรานุรักษ์นั่นเองค่ะมาดูในส่วนของหัวมุมช่วงของตัว L ของตัวอาคารนั่นเองค่ะซึ่งบริเวณนี้นะคะเป็นส่วนของหัวมุมโค้งซึ่งตัวโครงสร้างจะต้องมีการคำนวณเพื่อให้สเปซของงานเนี่ยสอดคล้องกันระหว่าง2มุมนั่นเองค่ะเราใช้เครื่องจักรมาตรฐานในการดัดโค้งแล้วก็มาขึ้นรูปเข้ากับตัวหน้ากากอาคารแล้วจึงค่อยนำแผ่นจำปีหลวงเข้ามาติดตั้งในส่วนนี้นะคะการติดตั้งนะคะเราจะต้องให้ลดรอยต่อเพื่อที่จะให้ตัวชิ้นงานยังคงความสวยงามค่ะตัวสีนะคะก็จะทำจากโรงงานอุตสาหกรรมค่ะแผ่นจำปีหลวงตัวนี้นะคะจึงได้อบสีฝุ่น powder coating จากฝั่งโรงงานของ ONE SIAM นั่นเองค่ะที่ CEO ลิซ่านะคะไปควบคุมการอบสีฝุ่นทุกขั้นตอนอีกเช่นกันนะคะบอกได้เลยว่าใส่ใจมากๆค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวอลูมิเนียมระแนงไม้นั่นเองค่ะไปค่ะ และในส่วนตัวนี้นะคะที่เห็นสวยงามนะคะเหมือนเป็นสีไม้โอ๊กแต่ต้องบอกเลยว่าด้วยวัสดุจริงๆข้างในนะคะเป็นนวัตกรรมตัวอลูมิเนียมขึ้นรูปให้เหมือนกับระแนงไม้นั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมีในส่วนของการ warranty ของตัววัสดุและตัวเฉดสีของงานซึ่งบอกได้เลยว่าเมื่อเลือกใช้วัสดุถ้าเป็นตัวระแนงไม้ทั่วไปไม่มีอายุการใช้งานยาวนานมากนักอย่างมาก 2-3 ปีก็จะเกิดการแอ่นตัวบิดตัวนะคะแต่ถ้าคุณเลือกใช้งานอลูมิเนียมและมีความหนาที่เหมาะสมคุณลงทุนครั้งเดียวใช้งานได้ตลอดชีพราคาอาจจะสูงกว่าตัวของไม้ระแนงทั่วไปแค่ 20% เท่านั้นค่ะตัวนี้เนี่ยจะต้องมี detail ในการยึดเข้ากับตัวโครงสร้างทางสถาปนิกและวิศวกรเราเนี่ยได้ออกแบบคำนวณเพื่อให้สอดคล้องกับการใช้งานก็ยังคงเป็นทีมช่างทีมเดียวนะคะที่ติดตั้งทั้งหมดค่ะคุณจะเห็นได้ว่าทุกการติดตั้งนะคะเนียบสวยงามมากๆนั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของทีม ONE SIAM ของเรานั่นเองค่ะ กับการรีโนเวทหน้ากากอาคารบางแวก 16 หรือโรงเรียนอนุบาลธีรานุรักษ์ค่ะ ONE SIAM ที่เดียวจบสวยครบทุกขั้นตอน เราเป็นโรงงานผลิต และทีมสถาปนิกวิศวกรทีมช่างคุณภาพ สวยจบครบในที่เดียวต้อง ONE SIAM กับ CEO อลิซ่าค่ะ